ยามตกงานกังวลกลุ้มจิตอับเฉา ให้เราเอาธรรมะนำสร้างวิถี ตั้งในศีลคือมหาทานสร้างบารมี ขยันกว่านี้ไม่เลือกงานไม่อับจน เจริญพรผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรามาฟังธรรมะสบายๆสไตล์ธรรมะปรีดากัน สำหรับ EP นี้เรามาพูดคุยเรื่องของ ธรรมะ เมื่อตกงาน ตกงานไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่เป็นโอกาสในการเลือกลิขิตเส้นทางชีวิตใหม่ ที่คนที่มีงานประจำไม่สามารถทำได้ สองอย่างที่อยากจะให้เราคำนึงถึง หนึ่งคือ ไม่เลือกงานไม่ตกงานแน่นอน อันนี้ทางโลก ส่วนทางธรรม เวลาตกงานหรือเราไม่มีงานทำ อันนั้นคือบ่งบอกให้เห็นว่าการสร้างมหาทานในอดีตเราค่อนข้างน้อยนะ แล้วเราก็ มาสร้างมหาทานบารมีใหม่ อาตมาภาพนำเสนอว่า ศีลเนี่ยคือมหาทาน เวลาเราไปวัดรับศีลจากพระ พระท่านจะสรุปศีลว่าสีเลนะโภคสัมปทา บอกว่าศีลเนี่ยเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ เวลาเราตกงาน อย่าไปกุ้มเครียดกินเหล้า ยิ่งกิน ก็ยิ่งตกอับไปเรื่อยๆ เพราะว่าศีลมันพร่อง ศีลพร่องเนี่ยยิ่งทำให้เราผลักสมบัติ ในทางกลับกันก็คือว่าเราตกงานเนี่ยยิ่งต้องตั้งในศีล โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า ตั้งแต่ไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกพูด เล่นพูดเพ้อเจ้อ แล้วก็ไม่ดื่มสุรายาเสพติด พอตั้งในศีลได้เนี่ย จะดึงดูดบุญเก่าในอดีต แล้วก็ศีลที่เราตั้งมั่น จะเป็นมหาทาน ที่จะทำให้เรามีช่องมีลู่มีทางเนี่ย ทำให้ เราเดินต่อไปข้างหน้าได้ ใครอยากยิ่งยวดกว่านั้นเราก็ไปถือศีลแปดกันที่วัดเป็นต้น ทางโลกเนี่ย เราไม่เลือกงานไม่ตกงานแน่นอน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเลือกงาน อาตมาเห็น ชาวต่างด้าวอยู่ใกล้ๆรอบวัดอาตมาเนี่ย มีงานทำกันนะ แต่เขาสู้ งานอะไรก็ตามที่ เขาจะทำได้เนี่ยเขาพยายามทำ อันนั้นน่ะเราก็ไปทบทวนอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นสาเหตุอื่น อาตมาเนี่ยเข้าใจเลย แล้วก็เห็นใจอย่างยิ่งเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นเหมือนกันทั่วโลกด้วย ถือโอกาสว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ดีมากๆ ที่เราจะมาทบทวนในการรักษาศีลของเราให้ตั้งมั่นและมั่นคง แล้วก็ยึดมั่นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ศีลเนี่ยเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ อาตมาสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราไปสมัครงานที่ไหน ถ้าเขาถามว่ามีคุณสมบัติอะไรที่ เป็นที่โดดเด่นของเราเนี่ยถ้าเราตอบด้วยความเต็มใจ ว่า เราเนี่ยรักษาศีลเป็นปกติ ก็คือไม่ฆ่าไม่ลัก ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรายาเสพติด อาตมาว่าที่ไหนเขาก็รับนะ คนเก่งเนี่ยมีทั่วไป แต่ว่าคนที่ดีมีศีลห้าเป็นปกติแบบนี้หายาก อันนั้นแหละจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเราที่แท้จริงเลย วันนี้ฝากธรรมะไว้ว่าศีลคือมหาทาน ที่เราจะไม่ตกงานทุกภพชาติเจริญพร